พวกเราดูดีๆนะ นี่คือ แผ่นยันดวงโภคทรัพย์นะ ซึ่งแต่ละคนเลยเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะ จะได้นำมาสวดนะ ในฤกษ์ที่ดี มีหลายๆคนเลยนะ ที่ส่งมาบ้างก็ส่งมาคนเดียวก็จะมีแผ่นของเราเนี่ยอย่างเงี้ยหนึ่งแผ่น อยู่คนเดียว แต่บางคนบอกว่าอยากให้ดวงเรากับคนรักเนี่ยดีไปด้วยกันร่ำรวยไปด้วยกันเจริญไปด้วยกัน ก็ส่งมาคู่แล้วอาจารย์ก็เอาสวดเนี่ยต่อหน้าพระพุทธต่อหน้าเทพทันใจให้ความสำเร็จทันใจต่อหน้าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยในฤกษ์ที่ดีเนี่ย ตลอดปีตลอดไปเลยนี่คือ สิ่งที่อาจารย์ตั้งใจทำให้พวกเราเพราะว่า ดวงดี ต้องดีทุกวันดวงดีต้องดีทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเราและที่สำคัญก็คือว่า ในฤกษ์ที่ดีๆเนี่ยหลายต่อหลายคนบอกว่า ตัวเองก็พยายามที่จะทำบุญ ไปอะไรสวดมนต์ใช่ไหมบ้างก็ไม่มีเวลาเลย มัวทำการทำงานแต่อยากจะได้สิริมงคลอยากจะทำบุญ ก็ฝากชื่อฝากดวงไว้ให้อาจารย์ย้ำอีกทีนึงนะ ใครที่ส่งชื่อสกุลมานะ บางคนบอกไม่ได้ส่งมาอาจารย์แอบทำให้ก็ยังมีนะดังนั้นใครที่ อยากจะชัวร์เลยว่าตัวเองมีชื่อสกุลของตัวเองอยู่ ถ้าเป็นคนเดียวก็แผ่นเดียวแบบนี้ นะถ้าเข้ามาดูใกล้ถ้าเป็น คนรักกันก็จะเป็น2แผ่นอย่างนี้นะ ไว้คู่กันเพื่ออะไรเพื่อให้ดวงเนี่ยดีไปด้วยกันดังนั้น การที่เราได้สวดยกดวงโดยเฉพาะดวง ยันเนี่ยที่เป็นยันดวงลักษณะโภคทรัพย์เนี่ยก็เน้นเรื่องของการอยู่ดีกินดี เน้นเรื่องของการครองรักครองเรือน ให้อยู่ตลอดรอดฝั่งแล้วก็เวลาคนอยู่ด้วยกันอาจารย์ให้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะว่า อย่างเวลาที่อาจารย์ดูดวงอะ ว่าคนเราดวงจะไปด้วยกันได้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องดูสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือดูว่า ความรักความสัมพันธ์จะดีไหมใช่ป่ะดวงสองคนอยู่ด้วยกันดีหรือไม่ อย่างที่สองคือเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยนอกจากความรักความสัมพันธ์ดีแล้วเนี่ย การเงินการทองอ่ะจะรุ่งไปด้วยกันหรือเปล่า ที่เขาเรียกว่าเป็นเนื้อคู่กันเนี่ยไม่ให้จู่ๆก็จะเป็นเนื้อคู่กันได้นะ ที่เป็นเนื้อคู่กันได้ก็เพราะเมื่อดวงอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ดีคือมีความสุข สองคืออยู่ดีกินดีคือมีเงินมีทองใช้ไม่ขัดสนถ้าจะให้ดีก็ตั้งตัวได้ดีขึ้นอีกก็ร่ำรวยแล้วก็สำเร็จรุ่งเรืองในที่สุดดังนั้นการที่ใช้แผ่นยันนะดวงโภคทรัพย์แบบนี้นะจึงเป็นสิ่งที่อาจารย์ตั้งใจเลย ที่จะทำให้พวกเรานะในฤกษ์ที่ดีๆหลายๆคนก็จะเห็นว่าอ๋อของตัวเองมีดวงอยู่ที่นี่หลายๆคนบอกรอคอยเวลานั้นอยู่ก็ขอให้ทุกคนนะสมปรารถนาดังหวังใครที่ตั้งใจไว้ก็ส่งชื่อสกุลมาให้อาจารย์สวดแบบนี้ในฤกษ์ที่ดีสาธุสาธุสาธุขอให้สำเร็จทุกประการ